สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่บ้านของช่างจรวดนะคะแอดมินไม่ได้มาตาม หลายงวดนะคะเป็นเดือนก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่ลูกชายไม่สบายนะคะ ท่านผู้ชม เลยไม่ได้มาเลยนะคะเนี่ยวันนี้มีโอกาสนะคะ มาตามแนวทางของ ช่างจรวดนะคะ ในงวดวันที่1 มิถุนายนนะคะ 2567 เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะว่า ช่างจรวดฝันดีฝันได้ตัวเด็ดๆตัวไหนนะคะ ตามแอดมินไปเลยจ้า เนี่ยมาก็เจอช่างจรวดพอดีนะคะ ที่ตำหนักจ้ะสวัสดีค่ะพี่ช่าง
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะโอ้วันนี้นั่ง
นั่ง
ตรงนี้เลยตรงเทคานนะพี่เนาะ
เทคานจะเทเป็นองค์ปู่
อ๋อ
ครับ
จะไปทำเป็นอะไรนะ
เป็นปูองค์ดำกายมนุษย์
อ๋อ
สูง 3 เมตรยาว9 เมตร
อืม
แต่กายมนุษย์จะสูงประมาณ3 เมตร
ค่ะ
ครับ
ค่ะคือว่างวดที่แล้วนี้
แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้เลข90กับ60
พี่ช่างเองใช่ไหมคะ
พี่ช่างเองแล้วก็ได้ชาวบ้านด้วย
ฝัน
ฝั
โอ้งวดนี้ฝันดีหรือยังเนาะค่ะ
นดีแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวรอติดตามเนาะค่ะเนาะ
งวดที่แล้วฝันว่าพราหมณ์มาเดินอยู่ตรงโตโม่เนี่ย9 หลุม
อืมค่ะ
ก็เลยตีเป็น90กับ 60ได้แค่2
ค่ะ
ชุด
ได้สองชุด
ได้2 ชุดแต่ได้บนล่างบางคนเขาก็ไปตี690ด้วยได้3
อืม
ตัวตรง
จ้ะงวดนี้ฝันดีหรือยังเนาะค่ะ
ฝันแล้ว
อ๋อฝันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ครับ เป็นเรื่องแปลก ปฏิหารมี 2-3 ครั้งแต่ก็จะครึ้ม งวดที่แล้วมาฝันอยู่ฝันว่าเดินอยู่บริเวณนี้แหละว่าพราหมณ์มาหา9 รูป9 ท่านเลยเนาะเดินวน แล้วก็บอกว่า90 60ตัวเดียว บางคนถูกทั้ง9ทั้ง60ทั้ง690ผมก็พอได้อยู่นิดหน่อยได้ก็พอได้เยอะ
ฝันได้บนล่างเลยบนหมดแล้ว
เมื่อไรได้บนได้ล่าง
แล้วงวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้
ฝันแล้วครับ
ฝันว่าจะไง
ฝันว่าแม่ชีอ่ะเหมือนเป็นชุดนุ่งขาวห่มขาวอ่ะ
ครับ
เป็น มานั่งล้อมวงกัน8 คน อยู่ตรงศาลองค์ปู่บอกว่า ตอนที่มางานมาไม่ทัน แต่ว่าวันนี้มาร่วมงานด้วย มานั่งกินหมากแล้วก็คุยกันสนุกสนานแล้วก็ ทุก8 คนน่ะ เอาแขนมาเอาได้มาผูกแขน ว่ามาอวยพรให้ร่วมสร้าง แล้วก็ตื่นเลย แล้วก็ตีนั่งมานั่งตีเป็นความฝันว่า
ไอ้ที่มานั่งนี่คือมานั่งตีความฝันเลขใช่ไหมเนี่ย
ตึก ใช่คนที่มาวันนั้นก็มีแต่คนแก่
อ๋อ
แก่ว่า9
เลขเก่ามาด้วยเก่านะเลขเก่ามาด้วย
ครับแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ย8 คนน่ะที่เป็นไม่เหมือนเป็นแม่ขาวอ่ะ ก็ตีเป็น8แต่ว่ามานั่งวงกลมเพราะว่า980แต่อันนี้เป็นความชอบเนาะเป็นในความฝัน
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อะไรโชว์ตัวเลขเลยนะ
นี่ที่มานั่ง
ครับ
นี่ครับเลขแค่นี้
โอ้เลขนี้เลย
ครับ
อันนี้คือเลขฝันที่มานั่งคำนวณกลางเลเลยนั้น
ตรงนี้งวดที่แล้วตรงนี้เคยสร้างปาฏิหาริย์
อืม
9060ตรงๆชาวบ้านถูกตั้งตำบลเลย
ค่ะ
คนที่มาชมมหรสพ2 คืนติด มีเงินติดกระเป๋า คนละหลายบาท เขาก็มา วันที่หวยออกวันที่17เลข16 17เช้ามาไข่ เต็มไปหมดเลยผมยังตกใจ เขามาแก้บนกัน
ฝันนานหรือยังครับเนี่ย
อันนี้เพิ่งฝัน
ยังไม่ได้ปล่อยเลยยังไม่ได้
เมื่อกี้วัน ก็มีปล่อยไปแล้วแต่ว่าเป็นความฝัน
อ๋อครับ
ก็เพิ่งฝันเมื่อกี่วันก็มี
ครับ
ช่องมาถ่ายทำอยู่ครับ
อันนี้คือ ความฝันนะครับ
ความฝันตรงนี้แล้วก็เคยถูกตรงนี้ ครับรอบนี้น่าจะ ผมว่าออกอีกมาผมชอบ9 980
980ฝันยังไงถึงตีเป็น980เนี่ย
คนแก่
คนแก่ได้เก่าด้วยเนาะคนแก่
9ครับแก่ก็น่าจะ 9 8 คน
8คือ ผู้หญิง8คน
มี8 คนและ0ก็คือนั่งล้อมวงกิน
นำลงกินอ๋อ
หมากเป็นแม่ขาวนะครับ
ก็จับคู่ให้ด้วยครับ
จับคู่ให้ก็ตัด
80
80แล้วก็98
แต่ 90ก็คงจะ
หรือ F
ก็มีโอกาสอยู่
ก็มีโอกาสมาอยู่แต่ยังไม่ได้ใส่ ครับ
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ตัวเลขโชว์นานเดี๋ยว เอาแดดมาแล้วแสดงว่าออกเนี่ย
แดดออกแล้ว
แดดออกแล้วแสดงว่าเลขออก
ครับ ก็ตรงนี้แหละครับสถานที่ตรงนี้ที่เคยถูกกัน
เดี๋ยวเราไป
ครับไปที่องค์ปู่เนาะ
ที่หลวงปู่ก็ได้
ครับ
ค่ะแดดออกแล้วนะคะเราก็จะเดินเข้าไปที่ตำหนักของปู่องค์ดำนะคะ เมื่อกี้ก็ยังหุบให้นะคะพอปล่อยเลขไปแล้วนะคะปล่อยเลขไปแล้ว แดดออกแสดงว่าแนวทางเลขที่ ช่างจรวดให้ออกอีกก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแอดมินนำเสนอเป็นเพียงแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ฝันรู้สึก ฝันเหมือนกันแต่ว่าฝันรอบนี้ฝันว่าขับรถไถไปบ้านน้องกรุง แล้วรถไถเนี่ยล้อระเบิดข้างซ้าย รถไถยางแตก แต่ข้างซ้าย และพอแตกปุ๊บก็มีผู้หญิงเหมือนกัน คือผู้หญิงวันนั้นมา8 คนที่เป็นไม่ขาวแต่ในความฝันอีกคืนหนึ่งฝันติดกัน2 คืนน่ะ ว่ามีผู้หญิง8 คนน่ะมาให้เขียนเลขให้แต่ทุกคนที่มาน่ะถือปากกาสีแดงมา ถือกระดาษใบหนึ่งเป็นกระดาษฉีกเล็กๆแล้วก็กระดาษปากกาสีแดงให้เขียนเลขให้ ผมก็ไปเขียน980ให้ทุกคนใน8 คนนั้น ผมเลยว่า จะมาเลข980อีกหรือเปล่าไม่รู้เพราะฝัน2 คืนติด ฝันว่ารถไถยางแตกแตกข้างซ้าย ครับ แต่พอไปดูรถไถที่นั่นน่ะ ไอ เลขในล้ออ่ะ มี24 ครับ
เลข24
เลข24อยู่ในล
อื้ม
อที่แตกอ่ะ
ค่ะ
เป็นเลข24 124ครับแล้วก็608อยู่ในล้อ มันก็ตรงกับเลขที่ผม ฝันคืนแรกได้980เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่ารถยางแตก แล้วมีผู้หญิง8คนมาดูว่าเอ้านี่ช่างจรวดใช่ไหมที่บอกเลขถูก เขียนเลขให้หน่อย ผมก็เลยเขียน980แต่ พอตื่นจากความฝันวันที่ไปดูในรถอ่ะมี124กับ608มันเลย ที่เราปล่อยเลขไป980 9กับ6น่าจะเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับเลยถ้าผมเขียนอีกตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะตัวเดียวกันแน่นอนค่ะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ6กับ9แทนกันได้
ก็ จะเป็น6680เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีเลขในล้อก็คือ24เดี๋ยวเขียนวงให้
ครับมาโชว์อีกรอบนึงนะครับก่อนจบนะครับ
นี่ครับ
FC แคปหน้าจอไว้ดูครับ
ฝัน 2คืนติดได้แค่นี้
ถูกทั้งตำบลนะครับงวดที่แล้ว
ถูกทั้งตำบล ทุกคนที่มางานถูกทุกคนเลย
อืม
ครับผมก็ งงๆเหมือนกันนั้นก็งงว่า ออกทั้งบนทั้งล่าง ครับ
ครับนี่นะครับเลขช่าง
นี่ครับเลข
ถือ
จรวดความฝันนะครับ
ครับ
ฝันแม่นนะครับตามที่เราเคยตามมาฝันแม่นมากครับ
ครับ ที่รับชมคลิปของมณี channel กดติดตามและกดแชร์กดไลค์ดู เยอะๆกันเนาะ <laughs> คนทำงานแล้วก็รอย ขุมทรัพย์พญานาคด้วย กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดช่วยดูกันครับช่วงนี้เพราะว่าเลขที่ผมว่าปล่อยแล้วผมว่าเข้าผมเข้ามา3งวดติด
ครับช่วง
ตั้งแต่19 60 17 19นี่แหละ6ออกมาถูกกัน3งวดงวดนี้น่าจะเป็นที่ 4 3งวดที่4
สามงวดติด งวดที่สี่บนเลย
3งวดติด ชาวบ้านแถวนี้ก็มีโชคมีลาภกันหลายคน มันก็137ก็หลายท่านเลขท้ายแล้ว60ก็
อืม
ลอตเตอรี่ที่มาขายในเนี้ย 60เกลี้ยงแผงแผงไหนมาเกลี้ยงแผงไหนมาเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงหมด
ค่ะ เกลี้ยงเกลี้ยงแผงเลยเนาะ อืม
6006
แต่ ขอดูอีกตัวอีกที่หนึ่งนะคะ
ครับ
กับแนวทางที่พี่ช่างฝัน2คืนติดๆนะคะ
นี่ครับฝันคืนแรกที่ว่าฝันว่าแม่ชีมา นั่งล้อมวงตัวนี้ ผูกแขนให้แล้วก็ตื่น แม่ชีก็คือ9 8คนก็คือแม่ชีมีแต่คนแก่
จ้ะ
ก็คนแก่ว่า9มีแต่ผู้หญิง8คน ก็ 8แล้วก็ล้อมวงกินหมากก็8
อืม
980
ค่ะ
ทีนี้พอฝันคืนที่2ติด ฝันว่าขับรถไถไปยางแตก พอแตกปุ๊บ ก็เห็นผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อขาวให้เขียนเลขให้แต่ทุกคนที่มาใน8คนนั้นน่ะ ถือปากกาสีแดงทุกคนแล้วก็กระดาษแผ่นหนึ่ง
อืม
แล้วผมก็เขียน980ในความฝันเขียน980ให้ทุกคน
ค่ะ
แต่พอไปดูในเลขรถ รอรถพอตื่นขึ้นมาเช้าอะเลขในรถเขียนว่า608ผมว่าอยู่ในผมก็เลยมาตีเป็น น่าจะ680อยู่บริเวณนี้
ค่ะฝันย้ำสองคืนติดเนาะ
ครับ สองคืนติดได้เลขใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แต่เลขในล้อ
จ้ะ
24ครับนี่